สำหรับคลิปต่อไปนี้ครับหนูครับก็จะเป็นคลิปติววิชาฟิสิกส์ม.ปลายนะครับหนูครับแต่ก่อนที่จะไปติวอะไรกันนั้นนะครับใครยังไม่มีเอกสารประกอบการเรียนนะครับหนูสามารถคลิกที่ชื่อวิดีโอด้านบนหรือคลิกที่เพิ่มเติมด้านล่างนะครับแล้วดาวน์โหลดเอาเอกสารมาใช้ได้ด้วยตนเองเลยครับหนูครับ อีกประการหนึ่งครับหนูใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ทีมงานสักนิดหนึ่งนะครับหนูครับ มาแล้วถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับหนูครับ ที่ผ่านไปนั่นครับหนูครับก็เป็นเรื่องของปริมาณนะครับหนูครับทีนี้ครับไอ้ปริมาณแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันก็จะมีหน่วยมาตรฐานสากลของมันยกตัวอย่างเช่นความยาวเนี่ยความยาวเนี่ยเราจะวัดหน่วยมาตรฐานสากลกันเป็นเมตรครับหนูครับ แต่ก็อีกนั่นแหละบางที่บางครั้งเราก็วัดความยาวกันในหน่วยอื่นนะครับบางทีวัดกันเป็นฟุตเป็นหลาเป็นวาเป็นศอกหรือวัดกันเป็นเซนติเมตรมิลลิเมตรกิโลเมตร แต่ไอ้หน่วยพวกเนี้ยมันเป็นหน่วยที่ไม่ได้มาตรฐานสากลนะครับ เออ แล้วมันคืออะไรอ่ะไอ้เซนติเมตรมิลลิเมตรกิโลเมตรพวกนี้มันคืออะไรอ่ะเออเออเออก็เอามาดูกันซะหน่อยนะครับว่าไอ้หน่วยไม่มาตรฐานพวกเนี้ยมันคืออะไรมีให้ใช้เหมือนกันแล้วมันคืออะไรมามาดูกันนะครับครับ สมมุตินะครับว่าครูเนี่ยมีไม้บรรทัดอยู่อันหนึ่งครับหนูยาวสักหนึ่งเมตรก็คือยาวประมาณหนึ่งแขนเนี่ยนะครับหนูครับหนึ่งเมตรพอดีพอดีทีนี้ครับ ครูก็เอาไอ้ไม้บรรทัดหนึ่งเมตรนี่แน่มาขีดมาซอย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 ออกเป็นหนึ่งร้อยชิ้นร้อยช่องเท่าๆกัน ไอ้หนึ่งช่องที่ซอยออกมาได้เล็กๆตรงนี้ครับเราจะเรียกเป็นหนึ่งเซนติเมตรครับหนูครับ เอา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 ถ้าเป็นเช่นนั้นหนึ่งเซนติเมตรเล็กๆตรงเนี้ยจะว่าไปมันก็คือเศษหนึ่งส่วนร้อยเมตรนั่นเองครับหนูครับ เพราะว่าหนูเอาเมตรเนี่ยมาซอยเป็นร้อยชิ้นแล้วหนูหยิบเอามาชิ้นเดียวซอยเป็นร้อยช่องและหยิบมาช่องเดียวเพราะฉะนั้นไอ้หนึ่งเซนติเมตรที่ได้ก็ต้องเรียกเป็นเศษหนึ่งส่วนร้อยของเมตรครับหนูครับ ไอ้ตรงเนี้ยเขามีให้เติมคำลงในช่องว่างนะครับ ในชีตในชีตเขามีช่องว่างให้หนูเติมคำหนูก็เติมไอ้เศษหนึ่งส่วนร้อยเมตรเนี่ยใส่เข้าไปในชีตหน่อยนึง หนึ่งเซนติเมตรคือหนึ่งส่วนร้อยเมตรเล็กกระจิ๋วหลิวเลยนะครับช่องเดียวเล็กๆอืม ทีนี้ครับหนู แล้วถ้าครูเอาไอ้หนึ่งเมตรเนี่ยมาซอยเป็น หนึ่งพัน ช่องมั่งทีนี้โอ้ยซอยเล็กกว่าเก่าอีกซอยเป็น หนึ่งพัน ช่องเลยแล้วหยิบเอามาช่องเดียวไอ้ช่องเดียวที่ได้ตรงเนี้ย เล็กกว่าเก่าอีกนี่เราจะเรียกไอ้ช่องเดียวตรงเนี้ยว่าเป็นหนึ่งมิลลิเมตรครับหนึ่งมิลลิเมตร เอาถ้าอย่างนั้นหนึ่งมิลลิเมตรนั้นจะว่าไปมันก็คือเศษหนึ่งส่วนพันของเมตรครับ เพราะว่าหนูเอาเมตรเนี่ยมาแบ่งเป็นพันช่องแล้วหยิบเอามาช่องเดียวไอ้ที่ได้ช่องเดียวนั่นน่ะเรียกเป็นมิลลิเมตรครับหนูครับ อ้าวจดลงไปในชีตอีกหน่อยเขียนลงไปในชีตอีกนิดครับหนูครับอืม ทีนี้ครับแล้วถ้าครูเอาไอ้หนึ่งเมตรนะนะมาหั่นเป็นหนึ่งล้านช่องเท่าๆกันโอ้ยไม่รู้มีเวลาว่างขนาดไหนนี่เอาหนึ่งเมตรมาซอยเป็นล้านช่องแล้วเอามาช่องเดียวครับหนูโอ้ยไอ้นี่ยิ่งโคตรเล็กกว่าเก่าอีกนี่โคตรเล็กกว่าเมื่อกี้อีกนี่ไอ้หนึ่งช่องเดียวที่ได้แบบเนี้ยเราจะเรียกเป็นหนึ่งไมโครเมตรครับหนูครับแบ่งเป็นล้านช่องและเอามาช่องเดียวไอเนี่ยเรียกหนึ่งไมโครเมตร เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นหนึ่งไมโครเมตรนั้นจะว่าไปมันก็คือเศษหนึ่งส่วนล้านของเมตรครับ ก็แบ่งเป็นล้านชิ้นแล้วเอามาชิ้นเดียวก็ต้องเรียกเป็นหนึ่งส่วนล้านของเมตรครับหนูเอาเติมลงไปอีก ไอ้อย่างนี้เรียกว่าหนึ่งไมโครเมตรไมโครเมตร แล้วถ้าครูเอาไอ้หนึ่งเมตรน่ะมาซอยเป็นหนึ่งพันล้านชิ้นอุบะใครจะว่างซอยขนาดนั้นวะชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเอามาซอยเป็นหนึ่งพันล้านชิ้นนะหนึ่งพันล้านชิ้นแล้วหยิบเอามาชิ้นเดียวเล็กๆโคตรเล็กหยิบเอามาชิ้นเดียวไอ้ชิ้นเดียวที่ได้ตรงเนี้ยเราจะเรียกเป็นหนึ่งนาโนเมตรครับนาโนเมตร ไอ้หนึ่งนาโนเมตรนั้นจะว่าไปมันก็คือเศษหนึ่งส่วนพันล้านครับเศษหนึ่งส่วนพันล้านก็หนูแบ่งออกเป็นพันล้านช่องนั้นหนูหยิบมาช่องเดียวอ่ะก็ต้องเรียกเป็นเศษหนึ่งส่วนพันล้านนะครับหนูครับไอ้อย่างนี้เรียกเป็นนาโนเมตรครับหนูนาโนเมตร มันจะเล็กขนาดไหนนะจินตนาการเอาเองแล้วกันนะครับหนูครับ เอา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  มีให้เติมลงไปในช่องว่างในชีตก็เติมเสียนะครับ แล้วหนูสังเกตนะครับว่าไอ้นาโนเนี่ยมันจะโคตรเล็กกว่าเพื่อนเลยนะครับโคตรเล็กกว่าเพื่อนเพราะหนูซอยเป็นตั้ง หนึ่งพัน ล้านชิ้นแล้วเอามาชิ้นเดียวเหมือนนาโนนี่โคตรเล็กกว่าเพื่อนเลยนะครับหนูครับเซนตินี่ว่าเล็กแล้วนะยังสู้นาโนไม่ได้นะครับอืม มาดูข้อสอบกันสักหน่อยครับหนูครับไอ้ข้อนี้ถามว่าช้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยข้อไหนมันเล็กที่สุดครับเล็กที่สุดไม่ยากไม่ยาก ไอ้เล็กที่สุดก็ต้องเป็นหนึ่งนาโนเมตรนี่แหละเล็กสุดแล้วเพราะว่านาโนเนี่ยเราแบ่งออกเป็น หนึ่งพัน ล้านชิ้นนะ หนึ่งพัน ล้านส่วนนะแล้วเอามาชิ้นเดียวอ่ะมันจะเล็กขนาดไหนนะซอยสักพันล้านชิ้นแล้วเอามาชิ้นเดียวเนี่ยโคตรเล็กเลยนะครับหนูครับเนี่ยครับข้อสอบก็เล่นไม่ยากนะ เวลาไปสอบกลางภาคปลายภาคเนี่ยคุณครูท่านก็ไม่ได้ออกข้อสอบยากอะไรหรอก ก็ออกประมาณอย่างนี้แหละออกแบบนี้แหละ หนูตั้งสติอ่านทบทวนไปก่อนสอบนิดนึงแล้วไปนั่งทำเดี๋ยวได้เกรดดีๆมานะหนูก็เก็บรวบรวมไว้พอไปถึงม หก จะเข้ามหาลัยก็เอาไปยื่นเป็น portfolio folio พอเดี๋ยวหนูก็ได้เรียนคณะดีๆวันหน้าจบมาก็มีเงินมีทองเนี่ยชีวิตคนเราน่ะขยันนิดๆน่ะชีวิตมันแจ่มใสสดใส แล้วทำยังไงจะให้มันจำแม่นจำคล่อง เวลาหนูเรียนน่ะเรียนไปจดไปวาดรูปสรุปไป วันหลังไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะทบทวนนิดๆแค่นี้ครับวันหน้าชีวิตสุขโข เพราะฉะนั้นเวลาเรียนกับครูครูถึงเคี่ยวเข็นให้หนูวาดรูปไปสรุปไปหนูก็วาดตามครูบอกหน่อยนะหนูนะเพื่อความสุขสบายในวันหน้านะครับ ย้อนมาดูตรงนี้หน่อยครับหนูก็เพิ่งจะรู้กันไปเมื่อตะกี้นะครับว่าเซนติเนี่ยมันคือหนึ่งส่วนร้อยมิลลินี่หนึ่งส่วนพันไมโครหนึ่งส่วนล้านนาโนนี่หนึ่งส่วนพันล้านอันนี้เพิ่งจะผ่านไปแวบๆนะครับหนูครับทีนี้ ถ้าหนูเอาหนึ่งหารร้อยมันก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับอันนี้หนูก็หารธรรมดาหารปกติครับหนึ่งหารร้อยได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งหารพันไอ้นี่จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหารล้านไอ้นี่จะได้ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง หนึ่งหารพันล้านอุ้ยไอ้นี่นี่ได้ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ครับลูกครับโอ้ทศนิยมยัวเยี่ยไอ้นี่นี่หารปกติหารธรรมดาครับลูกครับ ทีนี้ครูขอเสริมเพิ่มตรงนี้หน่อยนะครับ อันว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือเซนติเนี่ยนะหนูนะ ถ้าหนูเขียนเป็นสิบยกกำลังหนูเลื่อนทศนิยมถอยหลังสองจุดครับเลื่อนทศนิยมถอยหลังสองจุดเขียนเป็นสิบยกกำลังมันก็จะได้ หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสองหรือสิบยกกำลังลบสองนั่นเองถอยหลังนี่กำลังมันจะติดลบนะครับหนูถอยหลังสองจุดกำลังก็เลยกลายเป็นลบสองอย่างนี้นะครับหนูครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถ้าหนูเลื่อนทศนิยมถอยหลังสามจุดมันก็จะต้องเขียนเป็นสิบกำลังลบสาม และไอ้ไมโครล่ะครับไมโครนี่ต้องถอยหลังมา หนึ่งจุด สอง สาม สี่ ห้า หก จุดครับถอยหลังหกจุดก็ต้องเขียนเป็นสิบกำลังลบหกครับ นาโนไอ้นี่เลื่อนจุดทศนิยมถอยหลังมาเก้าจุดเลยครับเก้าจุดก็ต้องเขียนเป็นสิบยกกำลังลบเก้าครับ นี่มันมีที่มาที่ไป สุดท้ายอยากจะสรุปแล้วให้หนูจดจำครับหนูว่า เซนติเนี่ยนะ ถ้าหนูหารแล้วทำเป็นสิบยกกำลังมันจะได้สิบยกกำลังลบสองครับเสมอครับ มิลลิเนี่ยมันจะได้สิบกำลังลบสามไมโครนี่สิบลบหกนาโนนี่สิบลบเก้า ตรงนี้ครับใครท่องได้แล้วก็วีเซตใครท่องได้แล้วก็ดีเพราะเดี๋ยวมันจะมีประโยชน์อีตอนที่หนูเอาไปใช้ในการเปลี่ยนหน่วย อีตอนเปลี่ยนหน่วยเนี่ยหนูใช้พวกนี้เปลี่ยนนี่จะโคตรไว เอ้าตอนเนี้ยให้หนูเติมคำพวกนี้ลงในช่องว่างในชีตต่อหน่อยนึงนะไอชีตเมื่อตะเกียครับหนูหนูเติมคำไอ้พวกนี้ลงไปในช่องว่างเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนึงครับ เซนติสิบลบสองมิลลิสิบลบสามไมโครสิบลบหกนาโนสิบลบเก้าเอาเติมไปแล้วก็จำไว้ในใจให้แม่นนะครับหนูครับ ไหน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 ลองเช็คดูหน่อยนะครับว่าจดไปแล้วเขียนไปแล้วเริ่มจำได้บ้างยังนะครับ อันว่าเซนติเนี่ยมันคือสิบยกกำลังลบสองนะครับมิลลินี่สิบยกกำลังลบสามครับไมโครนี่สิบกำลังลบ หกครับนาโนนี่สิบกำลังลบเก้าครับหนูครับ อันว่าเซนติเนี่ยต่อไปเราจะเขียนย่อๆเป็นตัว C เล็กนะครับอันนี้เป็นตัวย่อๆแปลว่าเซนติมันคือสิบกำลังลบสองมิลลินี่เขียนย่อเป็น M เล็ก ไมโครนี่จะเขียนย่อๆเป็นตัวงองออย่างนี้เห็นตัวงองออย่างนี้อ่านว่าไมโครนะครับเป็นตัวย่อนาโนนี่ก็เขียนย่อๆเป็นตัว N ครับมันคือสิบกำลังลบเก้านะครับ ไอ้บรรดาสิบยกกำลังพวกเนี้ยหนู ศัพท์ทางวิชาการนะเขาจะเรียกเป็นตัวพหุคูณครับหนูเพราะว่าปูเดียวอ่ะเราจะต้องเอาไปคูณเพื่อใช้ในการเปลี่ยนหน่วยจะต้องเอาไปคูณเพื่อทำการเปลี่ยนหน่วยเขาเลยเรียกไอ้สิบยกกำลังเนี่ยว่าเป็นตัวพหุคูณครับหนูครับ จริงๆแล้วอ่ะนอกจากเซนติมิลลิไมโครนาโนแล้วนี่นะหนูนามันยังมีตัวอื่นๆอีกครับที่หนูนาจะต้องทำความรู้จักไว้ ไอตัวอื่นๆนั่นก็ได้แก่พิโก พิโกนี่คือสิบกำลังลบสิบสองครับเขียนย่อๆเป็นตัว P นะครับพิโก อีกตัวหนึ่งคือกิโลครับ กิโลนี่คือสิบยกกำลังบวกสามครับเขียนย่อๆเป็นตัว K อีกอันหนึ่งคือเมกะเมกะนี่สิบกำลังบวกหกครับเขียนย่อเป็น M ใหญ่เอ้ยระวังเลย ถ้าเมกะนี่จะเขียนเป็น M ใหญ่ถ้ามิลลินี่จะเขียนเป็น M เล็ก M เล็กนี่มิลลิ M ใหญ่นี่ เมกะนะครับหนูครับอีกตัวหนึ่งคือจิกะครับ จิกะนี่คือสิบกำลังบวกเก้าครับหนูครับเขียนย่อๆเป็นตัว G ใหญ่ครับ ไอ้ไอ้พวกเนี้ยจำได้แล้วก็ดีแต่ก็ไม่ต้องไปถึงกระท่องนะไม่ต้องท่องเอาเป็นเอาตายนะประเดี๋ยวหนูทำโจทย์ไปป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บมันจะจำอัตโนมัติเพราะนั้นไม่ต้องท่องให้เสียเวลาขยันทำโจทย์เข้าไว้ทุกอย่างมันจะดีเองนะครับหนู อ้าวหนูจดไอ้พวกนี้เพิ่มไปหน่อยครับหนู ไอ้พวกนี้เขาเรียกตัวพหุคูณประเดี๋ยวเราจะเอาไปคูณเพื่อทำการเปลี่ยนหน่วยในโจทย์เพิ่มไปหน่อยโจทย์สวยๆเลยครับไม่ต้องท่องหรอกโจทย์สวยๆแล้วเดี๋ยวทำโจทย์เดี๋ยวมันจำมันเองอะนะครับ มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อสอบกันซะเลยครับมาดูกันสิว่าไอการเปลี่ยนหน่วยเปลี่ยนหน่วยเนี่ยข้อสอบเขาจะออกกันยังไงแล้วเราจะทำกันแบบไหน เอ้าหนูลองดูโจทย์ข้อนี้แวบๆครับหนูครับดูเฉยๆก่อนนะครับส่วนไอ้วิธีทำนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวครูทำให้ใจเย็นๆนะครับ ไอ้โจทย์ข้อเนี้ยหนูเขาให้หนูหาว่าไอ้ หกจุดห้าสองสี่ นาโนเมตรเนี่ยมันมีค่าเท่ากับกี่เมตรให้หนูทำการเปลี่ยนหน่วยครับจากนาโนเมตรเนี่ยให้กลายเป็นเมตรเฉยๆ อุ้ยเราจะเปลี่ยนกันไงวะ ไม่ยากครับหนูไม่ยากหนูทำงี้นะ อันดับหนึ่งครับไอ้หกห้าสองสี่เนี่ยหนูเอาไว้เฉยๆไม่ต้องไปยุ่งมันครับไอ้ตัวเลขพวกนี้หกห้าสองสี่เอาไว้เฉยๆครับไม่ต้องทำอะไร แต่ไอ้นาโนเมตรตรงเนี้ย N เล็กนี่คือนาโนนะครับ N เล็กคือนาโนเขาให้หนูทำการเปลี่ยนเป็นเมตรครับ เอาลูกจะเปลี่ยนยังไงวะ เมื่อตะเกียเราเพิ่งเรียนผ่านไปแวบๆว่า ไอ้นาโนเนี่ยมันคือสิบยกกำลังลบเก้า นาโนเนี่ยมันเท่ากับสิบกำลังลบเก้าถ้าเป็นเช่นนั้น ให้หนูเอาไอ้นาโนตัวนี้ออกไปครับเอานาโนตัวนี้ออกไปเอาออกไปเลยครับแล้วให้หนูใส่สิบยกกำลังลบเก้าเข้าไปแทนที่ทำได้นะครับทำได้ ก็นาโนก็สิบกำลังลบเก้านี่มันคืออันเดียวกันนะมันเท่ากันมันเท่ากันเพราะฉะนั้นหนูเอานาโนออกไปแล้วหนูใส่สิบกำลังลบเก้าเข้าไปแทนทำได้ครับ เอาถ้าเป็นเช่นนั้นหนูก็แค่เอานาโนออกใส่สิบกำลังลบเก้าเข้าไปแทนแล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณเข้าไปเอาแล้วก็จบเลยครับหนูตอบตอบเลยครับเนี่ยเปลี่ยนหน่วยให้กลายเป็นเมตรเฉยๆสำเร็จแล้วเหลือแต่เมตรเฉยๆสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนเนี่ย หกจุดห้าสองสี่ นาโนเมตร เปลี่ยนเป็นเมตรได้ หกจุดห้าสองสี่ คูณสิบยกกำลังลบเก้าเมตรจอดเลยครับ บ้าเล่นไม่ยากแค่เอานาโนออก แล้วหนูเอาสิบกำลังลบเก้าเข้าไปแทนที่เท่านั้นเองอืมเอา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 ลองตรวจเช็คดูครับ มาดูข้อต่อไปสิครับหนูครับ ไอ้ข้อเนี้ยให้หนูทำการเปลี่ยนหน่วย สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลโอห์ม K ตัวนี้คือกิโลครับ ส่วนไอ้โอห์มตัวเนี้ยเป็นหน่วยของความต้านทานไฟฟ้าเป็นหน่วยความต้านทานไฟฟ้าแต่ยังไม่ต้องไปสนใจมันนะโอห์มโอห์มแอมแอมนี่ไม่ต้องสนใจมัน สนใจเฉพาะกิโลตรงนี้ เขาให้หนูเปลี่ยนไอ้กิโลตรงเนี้ยให้กลายไปเป็นโอห์มเฉยๆครับเปลี่ยนไปเป็นโอห์มเฉยๆเอาแล้วจะเปลี่ยนไงวะ หนูลองหยุดวิดีโอไว้สักนิดแล้วลองคิดเองดูสักหน่อยไหมไอ้มันก็ทำเหมือนข้อที่ผ่านมานั่นแหละ ไอ้ข้อเนี่ยหนู อยากจะเปลี่ยนหน่วยอันดับหนึ่ง ไอ้สี่ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยหนูเอาไว้เฉยๆครับไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับสี่สองห้าตัวเลขพวกนี้เอาไว้เฉยๆแต่ไอ้ที่หนูต้องเปลี่ยนคือกิโลตรงนี้ครับต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนกิโลตรงเนี้ย อันว่า K เล็กคือกิโล เมื่อกี้เพิ่งเรียนไปนะครับมันคือสิบยกกำลังบวกสามครับ K เล็กกิโลนี่สิบกำลังบวกสาม ถ้าเป็นเช่นนั้นให้หนูเอากิโลออกไปครับเอา K กิโลออกไปแล้วหนูใส่สิบยกกำลังบวกสามเข้าไปแทนที่แล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณเข้าไปสักหน่อยนึง อ้าวจบซะแล้วเปลี่ยนหน่วยกิโลออกไปเหลือแต่โอห์มเฉยๆได้แล้วเฮ้ยเล่นไม่ยาก เอาแล้วเลือกช้อยไหนอ่ะ ไอ้ทำมาถึงตรงนี้แล้วเลือกช้อยไหนอ่ะอ่ะหนูลองดูหน่อยสิเอาช้อยไหนดีวะคิดออกมาได้แล้วนี่เอาช้อยไหนดีวะลองดูสิ รู้สึกไอ้ที่หนูหามาได้เนี่ยมันไม่มีช้อยไม่ตรงช้อยนะครับบางคนบอกเอาข้อหนึ่งไม่ใช่ข้อหนึ่งนี่มันเป็น สี่จุดสองห้า ข้อหนึ่งเนี่ยมันเป็น สี่จุดสองห้า คูณสิบกำลังสามแต่ไอ้ของเรามันเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า มันไม่เหมือนกันไม่ใช่อันเดียวกันเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งไม่ใช่ แล้วมันไปช้อยไหนวะ ไอ้โจทย์ข้อนี้หนูหนูต้องทำต่ออีกหน่อยนึงครับ จะให้มันตรงช้อยนี่ต้องทำงี้ หนูต้องเลื่อนจุดทศนิยมเนี่ยไปข้างหน้าสองจุดครับเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้าครับ ถ้าเลื่อนยมไปข้างหน้าเนี่ยมันจะกลายมาเป็น สี่ จุดสองห้า ทีนี้ครับ เลื่อนทศนิยมไปข้างหน้าเลขชี้กำลังมันต้องเพิ่มขึ้นนะมันต้องเพิ่มนะ หนูเลื่อนไปข้างหน้าสองจุดไอ้เลขชี้กำลังก็ต้องเพิ่มสองแต้มจากบวกสามก็ต้องกลายไปเป็นบวกห้าครับหนูนี่เลื่อนไปจากบวกสามเป็นบวกห้า เพราะฉะนั้นคำตอบเลื่อนทศนิยมเสร็จมันจะกลายเป็นอันนี้ซึ่งมันจะไปตรงช้อยสามครับมันจะไปได้ช้อยนี้ครับหนูอุบ้าไอ้ข้อนี้นี่มีการกลั่นแกล้งนี่มีการเลื่อนจุดทศนิยมทศนิยมด้วยเออนี่นี่ข้อสอบมีพลิกแปลงก็เสริมประสบการณ์ไปครับหนูเอาลองดู ข้อต่อไปอีกสิครับหนูครับ ไอ้ข้อเนี่ยให้หนูทำการเปลี่ยนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้าสองหก ไมโครเมตรให้กลายไปเป็นเมตรเฉยๆครับหนูครับ ไมโครไมโครนี่เขาเขียนสัญลักษณ์เป็นตัวงองออย่างนี้นะเห็นงองออย่างนี้อ่านว่าไมโครนะครับให้เปลี่ยนเป็นเมตรเฉยๆครับหนูครับเอ้าลองดูลองดู มันก็ทำคล้ายๆที่ผ่านมานะครับหนูหนูลองหยุดวิดีโอสักนิดแล้วลองคิดเองสักหน่อยผิดถูกไม่ว่ากัน ฝึกคิดเองนั้นเดี๋ยวจะได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับ อันดับหนึ่งครับไอ้ตัวเลขนี่หนูเอาไว้เฉยๆหนูไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก นี่เอาไว้เฉยๆครับ ไอ้ที่หนูต้องเปลี่ยนคือต้องเปลี่ยนไอ้ไมโครตัวเนี้ยครับ ไอ้งองอเนี่ยไมโครตัวเนี้ยต้องเปลี่ยน เมื่อกี้เพิ่งผ่านไปไอ้ไมโครเนี่ยมันคือสิบยกกำลังลบหกนะครับ ไอ้พวกเนี่ยหนูไม่ต้องท่องนะครับเนี่ยไม่ต้องท่องนะครับไม่ต้องท่อง หนูทำโจทย์ไปเยอะๆเดี๋ยวมันจำของมันเองอ่ะเสียเวลาไปท่องทำไมทำโจทย์ดีกว่านะครับไมโครนี่คือสิบยกกำลังลบหกนะครับถ้าเป็นเช่นนั้นให้หนูเอาไมโครออกไปครับเอาออกไปแล้วหนูใส่สิบยกกำลังลบหกเข้าไปแทนที่เสร็จแล้วก็ใส่คูณเข้าไปหน่อยนึงครับหนูครับนี่ได้ออกมาอย่างนี้ แต่มันไม่ตรง choice ไม่มี choice ให้เลือกไม่มีสัก choice ถ้าหนูจะให้มันตรง choice เลือก มันต้องเลื่อนทศนิยมมาข้างหลังสองจุดครับต้องเลื่อนจุดทศนิยมมาข้างหลังสองจุดถอยหลังครับถอยหลัง ถ้าเลื่อนทศนิยมถอยหลังสองจุดมันก็จะกลายมาเป็น ห้าจุดห้าสองหก ทีนี้ครับ เลื่อนทศนิยมถอยหลัง เลขชี้กำลังมันต้องลดลงนะต้องลดลงนะถอยหลังอ่ะถดถอยอ่ะเลขชี้กำลังต้องน้อยลงครับ ถอยสองจุดลดลงสองแต้มจากลบหกก็ต้องกลายไปเป็นลบแปดแล้วหน่วยก็จะกลายเป็นเมตรสมใจอยากนี่ครับตอบตอบตรงนี้ครับนี่มีการเลื่อนทศนิยมถอยหลงถอยหลังด้วยเว้ย เลื่อนถอยหลังกำลังจะน้อยลงนะครับอันนี้ความรู้ของเก่า ใครที่เลื่อนหน้าถอยหลังไม่ค่อยคล่องไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรหนูขยันทำโจทย์พวกนี้แต่ต้องทำอย่างมีสติมีสมาธิและเดี๋ยวความรู้เก่ามันจะรื้อฟื้นมาเองครับหนูไม่ต้องไปทบทวนไม่ต้องไปย้อนถอยหลังเสียเวลาดาหน้าทำโจทย์ไปเรื่อยๆจะดีเองครับอืม ถัดไปครับหนูครับ <coughs> ไอ้ข้อนี้ให้หนูทำการเปลี่ยนนะครับ สองจุดห้าห้า คูณสิบกำลังลบสาม ไมโครกรัม ไมโครอีกแล้ว งองอเงี้ยอ่านว่าไมโคร G คือกรัมครับ คือกรัม ให้หนูเปลี่ยนไมโครกรัมเป็นกรัมเฉยๆ ดูจะแปลกไปอีกหน่อย หนูหยุดวิดีโอไว้สักนิดแล้วลองคิดสักเล็กสักน้อยสิครับหนูครับ อันดับแรกเลยครับไอ้ตัวเลขสองห้าห้าสิบลบสามเนี่ยหนูเอาไว้เฉยๆเลยไม่ต้องไปยุ่งมันไอ้ตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นอะไรไม่สนหนูเอาไว้เฉยๆไอ้ที่หนูต้องเปลี่ยนคือหนูต้องเปลี่ยนไมโครตัวเนี้ยครับต้องเปลี่ยนงองอไมโครตัวเนี้ย แล้วไมโครเนี่ย มันคือสิบยกกำลังลบหกใช่ไหมครับเนี่ยหนูทำโจทย์ไปเดี๋ยวมันจะจำเองครับหนูไม่ต้องท่องหรอก ไมโครนี่สิบกำลังลบหกถ้าเช่นนั้นหนูเอาไมโครออกไปครับเนี่ยเนี่ยเอาไมโครนี่ออกไปแล้วหนูใส่สิบยกกำลังลบหกเข้าไปแทนที่ครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเอาไมโครออกใส่สิบลบหกแทนแล้วเขียนคูณเข้าไปสักหน่อยนึงนะครับ เอาเปลี่ยนหน่วยให้เหลือแต่กรัมเสร็จแล้วเห็นไหมหน่วยเป็นกรัมเสร็จแล้วเห็นไหม แต่แหมครูขออนุญาตแถมนิดเสริมหน่อยนะ สิบยกกำลังลบสามสิบกำลังลบหกคูณกันอันนี้เอาวิชาคณิตศาสตร์มาช่วยหน่อย เลขยกกำลังคูณกันเขาให้เอา เลขชี้กำลังไปรวมกันใช่ไหมเอากำลังไปรวมกันรวม ลบสามรวมกับลบหกมันก็กลายไปเป็นสิบกำลังลบเก้าสิจริงไหมลบสามลบหกรวมกันเป็นสิบกำลังลบเก้าเพราะฉะนั้นข้อนี้รวมเสร็จมันจะกลายเป็น สองจุดห้าห้า คูณสิบยกกำลังลบเก้ากรัมครับหนูครับได้ช่วยไหนวะหนูได้ช่วยไหนวะอันได้ข้อนี้โอเคไหมโอเคไหม เออเว้ยมีการใช้ไอ้คณิตศาสตร์เข้ามาช่วยเข้ามาหนุนหน่อยหนึ่งตรงนี้เอาเอาเอาหนูลองเช็คดูครับหนูครับ มาดูข้อนี้อีกครับหนูครับเอาหนูลองหยุดวิดีโอนิดแล้วก็ลองคิดเองสักหน่อยก่อนนะครับ ไอ้ข้อเนี่ยหนูเขาถามว่า สี่จุดหกสองห้า คูณสิบกำลังห้า นาโนแอมแปร์มีค่าเท่ากับกี่แอมแปร์ให้หนูเปลี่ยนไอ้นาโนแอมแปร์เนี่ยนะครับให้เป็นแอมแปร์เฉยๆก็หลักการเดิมครับหนู อันว่าตัวเลขข้างหน้านี่หนูอย่าไปยุ่งมันนะครับ สี่ หก สอง ห้าคูณสิบยกกำลังห้านี่ไม่ต้องไปสนใจเอาไว้เฉยๆไอ้ที่หนูต้องสนใจก็คือนาโนตรงนี้ครับต้องเปลี่ยนนาโน อันว่านาโนเนี่ยหนูมันคือสิบยกกำลังลบเก้านะครับหนูถ้าเป็นเช่นนั้นหนูเอานาโนออกไปครับเอา n เอานาโนตัวนี้ออกไปนะครับแล้วหนูเปลี่ยนเป็นสิบยกกำลังลบเก้าเข้าไปแทนครับหนูครับเอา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 ออกครับเอาออกแล้วก็ใส่สิบกำลังลบเก้าเข้าไปแทนแล้วก็ใส่คูณเข้าไปสักหน่อยนึงเอาจบแล้วเปลี่ยนหน่วยเป็นแอมแปร์เสร็จแล้วครับหนู ทีนี้ครับแถมท้ายนิดนึง ไอ้สิบกำลังห้ากับสิบกำลังลบเก้าคูณกันเนี่ย เลขยกกำลังคูณกันก็เอากำลังไปรวมกันได้ครับหนูเอาห้าไปรวมกับลบเก้า เอาห้าไปลบกับเก้าเนี่ยนะครับหนูสุดท้ายมันก็จะเหลือสิบยกกำลังลบสี่ครับหนูเพราะฉะนั้นข้อนี้ดัดแปลงนิดนึงสุดท้ายมันจะได้ สี่จุดหกสองห้า คูณสิบยกกำลังลบสี่แอมแปร์จบครับเรียบร้อยนี่